ยินดีต้อนรับสู่รายการย้อนสยาม เรื่องจริงจากอดีต วันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปยังเงามืดของประวัติศาสตร์สยาม เรื่องของคนกลุ่มหนึ่ง ที่ชื่อของพวกเขาแทบไม่เคยปรากฏในจารึก แต่ผลงานของพวกเขากลับยืนหยัดอยู่ทั่วทุกมุมเมืองไทย กำแพงเมือง วัดหลวง ปราสาทหิน และงานแกะสลักศิลาอันวิจิตรล้วนมีรากจากมือของชาวขอม หรือที่เราเรียกกันว่า เขมรในสยาม ขอมในเงามืดของสยาม ในประวัติศาสตร์ไทยคำว่าขอมมักถูกพูดถึงอย่างคลุมเครือ บางครั้งใช้เรียกศัตรูทางใต้ของอยุธยา บางครั้งหมายถึงอารยธรรมของโบราณในลุ่มน้ำแม่โขง แต่แท้จริงแล้วคำว่าขอม คือคำที่บ่งบอกถึง เผ่าพันธุ์ วัฒนธรรม และเทคโนโลยีช่างที่หลอมรวมกับสยามมาตั้งแต่ก่อนตั้งกรุงสุโขทัย เมื่อย้อนกลับไปหลายร้อยปีก่อน ก่อนจะมีคำว่าประเทศไทย หรือสยาม ดินแดนแถบนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของอิทธิพลขอมอันยิ่งใหญ่ อาณาจักรที่มีศูนย์กลางอยู่ที่นครธม หรือเมืองพระนครในกัมพูชา จากที่ราบลุ่มแม่น้ำโขง จนถึงภาคตะวันออกของไทยปัจจุบัน ล้วนเคยอยู่ใต้เงาแห่งนครวัดนครธม หลังอาณาจักรขอมเสื่อมลง ชาวขอมจำนวนหนึ่ง ยังคงกระจายอยู่ในดินแดนสยาม และบางส่วนถูกกวาดต้อนเข้ามาเป็นเชลยศึกในสมัยอยุธยา จนกลายเป็นขอมในสยาม คนที่ไม่ได้อยู่ในตำราเรียน แต่สร้างเมืองให้เราอยู่ทุกวันนี้ รากของอารยธรรมขอม และอิทธิพลที่แผ่เข้ามา อารยธรรมขอมรุ่งเรืองราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 18 มีนครวัดนครธมเป็นหัวใจกลาง ขอมคือชนชาติที่มีความเชี่ยวชาญด้านวิศวกรรม สถาปัตยกรรม และศิลปกรรมหินทรายในระดับโลก หลักฐานมากมายชี้ว่า ช่างฝีมือชาวขอม เป็นผู้สร้างสรรค์เทคโนโลยีการก่อปราสาทด้วยหินทรายที่สลับซับซ้อน งานศิลปะลวดลายเทพ พรหม และเทวรูปแบบเขมร กลายเป็นแม่แบบของศิลปะไทยยุคต้น เมื่อขอมขยายอิทธิพลเข้าสู่ลุ่มน้ำเจ้าพระยา ดินแดนสุพรรณบุรี ลพบุรี และนครราชสีมา ก็เกิดเมืองลูกหลวงที่มีศิลปะแบบขอมอย่างชัดเจน เช่น เมืองละโว หรือลพบุรี ที่กลายเป็นศูนย์กลางของอำนาจในเวลาต่อมา ศิลปะลพบุรีที่เราเห็นในวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ล้วนมีร่องรอยขอม ทั้งฐานปัทมะ เสาประดับลายเทพ และประตูโค้งแหลมแบบปราสาทนครวัด เมื่อขอมกลายเป็นเชลยศึกแห่งสยาม เมื่ออิทธิพลขอมเสื่อมลง สยามเริ่มขยายอำนาจขึ้นมาแทนที่ ในสมัยอยุธยา กองทัพสยามมักกวาดต้อนผู้คนจากกัมพูชาเข้ามาในราชอาณาจักร โดยเฉพาะในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ที่มีสงครามกับเขมรอย่างต่อเนื่อง เชลยชาวขอมเหล่านี้ไม่ได้ถูกใช้เพียงแรงงานธรรมดา แต่เพราะพวกเขามีฝีมือทางการก่อสร้าง ศิลปะ และช่างหิน จึงถูกนำมาเป็นช่างหลวง สร้างวัง วัด และกำแพงเมือง หลายคนถูกตั้งให้อยู่ในบ้านขอม หรือชุมชนขอม รอบกรุงศรีอยุธยา เช่น แถวบ้านป้อม ข้างวัดชัยวัฒนาราม หรือในพื้นที่ลพบุรีสุพรรณบุรี ชื่อเหล่านี้ยังปรากฏในเอกสารเก่า และบางพื้นที่ยังมีลูกหลานขอมสืบเชื้ออยู่จนถึงปัจจุบัน ช่างขอมในราชสำนัก มือที่สร้างกำแพง วัด และพระนคร เมื่อพูดถึงช่างขอมในประวัติศาสตร์สยาม หลายคนอาจนึกถึงเพียงชื่อที่อยู่ในตำราศิลปะ แต่เบื้องหลังคำคำนี้ คือเครือข่ายแรงงานฝีมือที่มีอยู่จริงในราชสำนักสมัยอยุธยา และก่อนหน้านั้น คือคนที่ไม่ได้เป็นแค่เชลยศึก แต่เป็นผู้สร้างแผ่นดินในความหมายที่แท้จริง ช่างหลวงที่มาจากเชลย ในยุคอยุธยา การกวาดต้อนผู้คนจากเมืองที่ตีได้ ถือเป็นเรื่องปกติ ไม่ว่าจะมาจากล้านช้าง พม่า มาลายู หรือกัมพูชา แต่เชลยขอมมีคุณค่ามากกว่านั้น เพราะพวกเขาเป็นช่าง คือคนที่มีความรู้ด้านศิลปะหิน ปูน และการก่อสร้างขนาดใหญ่ เอกสารในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เช่น จดหมายเหตุลาลูแบร์บันทึกว่า กษัตริย์สยามใช้แรงงานจากเมืองขึ้นในการก่อสร้างพระราชวัง และช่างเหล่านั้นมาจากกัมพูชาและล้านช้างเป็นส่วนใหญ่ แปลว่า ในพระราชวังหลวงอยุธยา มีแรงงานขอมอยู่จริง และพวกเขามีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่คนไทยยุคนั้นยังไม่ถนัด
ศาสตร์แห่งศิลาและอิฐ สิ่งที่ทำให้ช่างขอมโดดเด่นคือ ความเข้าใจในวัสดุ พวกเขารู้วิธีตัดหินทรายให้เข้าล็อก โดยไม่ต้องใช้ปูน รู้จักวางฐานรากให้รับน้ำหนักได้แม้อยู่ในพื้นที่น้ำท่วม และเข้าใจเรื่องสัดส่วนทางศาสนา คือเลขคณิตแห่งจักรวาล ที่สัมพันธ์กับพุทธคติและเขาพระสุเมรุ เทคนิคเหล่านี้ส่งต่อมาถึงสยาม ผ่านช่างขอมที่ทำงานในราชสำนัก เช่นการก่ออิฐแบบซ้อนเหลื่อมของวัดไชยวัฒนาราม หรือการวางฐานปัทมะหลายชั้นในวัดมหาธาตุ ล้วนเป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะไทยกับเทคนิคขอมโดยตรง ปรางอยุธยาที่สูง และมั่นคงกว่าปรางใดๆในภูมิภาค ไม่ได้เกิดจากแรงงานไร้ฝีมือ แต่จากองค์ความรู้ที่ช่างขอม ถ่ายทอดสู่ช่างไทยรุ่นต่อมา ระบบหมู่ช่างและตำแหน่งในราชสำนัก ในสมัยอยุธยา ช่างฝีมือไม่ได้ทำงานอิสระ แต่สังกัดอยู่ในระบบกรมช่าง10หมู่ โดยในหมู่เหล่านี้จะมีหมู่ช่างขอม ซึ่งดูแลงานปั้นและงานศิลาเป็นหลัก ตำแหน่งที่พบในเอกสารราชการ เช่น ขุนศิลา หรือหมื่นศิลาเจง หัวหน้าช่างหิน ขุนช่างขอม ผู้คุมแรงงานขอมในงานก่อสร้างวังและวัดหลวง หมื่นช่างขอมในกรมมหาดเหล็ก ดูแลศิลปกรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนา แม้จะเป็นขุนนางระดับล่าง แต่ก็อยู่ในทำเนียบหลวง มีเครื่องราชบรรณาการ ได้เบี้ยเลี้ยงจากคลังหลวง และมีคนงานอยู่ใต้บังคับบัญชา กล่าวอีกอย่างคือ พวกเขาเป็นทาสโดยฐานะ แต่เป็นครูโดยฝีมือ รอยมือขอมในวัดหลวงและกำแพงเมือง วัดและสิ่งก่อสร้างในอยุธยาหลายแห่ง แสดงอิทธิพลขอมอย่างเด่นชัด วัดพระศรีสรรเพชญใช้ฐานปรางก่อซ้อนแบบนครธม วัดไชยวัฒนาราม แผนผังวัดจำลองจักรวาล คล้ายเมืองพระนครของขอม วัดมหาธาตุ องค์ปรางใหญ่ตั้งบนฐานแบบบายน มีลายประดับศิลาแนวขอมแท้ แม้แต่กำแพงเมืองอยุธยาเอง ก็ใช้วิธีเรียงอิฐแบบขอม อิฐก้อนใหญ่เรียงเป็นแถวตามแนวราบ มีการวางอิฐสลับแนวดิ่งเพื่อกระจายน้ำหนัก ซึ่งต่างจากแบบจีนหรือเปอร์เซียโดยสิ้นเชิง เมื่อเรายืนมองปรางสูงในวัดไชยวัฒนาราม สิ่งที่เห็นไม่ใช่แค่สถาปัตยกรรมของสยาม แต่คือการสนทนาระหว่างศิลปะไทยกับขอม ที่เกิดขึ้นผ่านมือของช่างนิรนาม ความร่วมมือระหว่างช่างไทยขอม หลักฐานบางแห่ง เช่น จารึกวัดพระยาธรรม สมัยอยุธยา บ่งชี้ว่ามีหมู่ช่างไทยขอมทำงานร่วมกัน ช่างไทยมีความชำนาญด้านงานไม้ งานปั้น งานบุทอง ส่วนช่างขอมเชี่ยวชาญด้านโครงสร้างและหิน การรวมกันจึงเกิดผลงานใหม่เช่น ปรางก่ออิฐแต่ตกแต่งด้วยปูนปั้นละเอียด นี่คือจุดเริ่มต้นของศิลปะอยุธยาแท้ ที่ผสมทั้งขอม ไทย และลังกาเข้าด้วยกัน และต่อมาจะพัฒนาเป็นศิลปะรัตนโกสินทร์ในภายหลัง
จากวัดถึงพระนคร งานของช่างที่ไม่มีชื่อ เมื่อสมเด็จพระนารายณ์สร้างเมืองลพบุรี เป็นราชธานีแห่งที่สอง ช่างขอมจำนวนมากถูกส่งจากอยุธยาไปช่วยงาน ผังเมืองลพบุรีแบบสมมาตร มีคูน้ำ กำแพงเมืองล้อมรอบ และอาคารก่ออิฐที่มีซุ้มโค้งแหลม ล้วนเป็นฝีมือช่างขอมผสมยุโรป แม้แต่พระราชวังนารายณ์ราชนิเวศ ก็มีส่วนที่นักวิชาการเรียกว่า อาคารแบบขอมดัดแปลง คือใช้ฐานศิลาแบบปราสาท แต่หลังคาเป็นกระเบื้องแบบไทย แต่เมื่อสิ่งปลูกสร้างเสร็จสิ้น ชื่อของช่างเหล่านั้นกลับหายไปจากเอกสารราชการ ไม่ต่างจากอิฐที่ถูกฉาบปิดด้วยปูนใหม่ เสียงในเงามืดของประวัติศาสตร์ นักประวัติศาสตร์สมัยใหม่ อย่างสมรวสุริยวุฒิสุขสวัสดิ์เคยกล่าวว่า ศิลปะไทยยุคต้น คือศิลปะขอมที่พูดภาษาไทย ประโยคนี้อธิบายได้ดีที่สุดว่า บทบาทของช่างขอมไม่ได้จำกัดแค่ในฐานะแรงงาน แต่เป็นผู้วางรากทางเทคนิคและความงามแก่อารยธรรมไทย ในทุกอิฐที่เรียงซ้อนกันในอยุธยา มีลมหายใจของช่างขอมซ่อนอยู่ ช่างที่อาจไม่มีชื่อในประวัติศาสตร์ แต่มีฝีมือที่อยู่เหนือกาลเวลา ช่างขอมไม่ใช่แค่กลุ่มแรงงานจากกัมพูชา แต่คืออาจารย์ผู้สอนศิลป์แห่งสยาม พวกเขาอยู่ในราชสำนัก ในวัดหลวง และในทุกกำแพงเมือง สิ่งที่เรามองว่าเป็นศิลปะไทยแท้ แท้จริงแล้วคือผลการผสมผสาน และในทุกปราง ทุกวัด ทุกอิฐนั้น ยังคงมีชื่อของช่างขอมสลักไว้ ไม่ใช่ด้วยตัวหนังสือ แต่ด้วยฝีมือที่ไม่เคยลบเลือน ศิลปะขอมในวัดไทย จากศิลปะสงคราม สู่ศิลป์ศรัทธา เมื่อสงครามระหว่างสยามกับขอมสิ้นสุดลง สิ่งที่ยังไม่เคยดับคือศิลปะ อาวุธของชาวขอมอาจตกจากมือ แต่สิ่วและค้อนของพวกเขายังทำงานต่อไป จากช่างหลวงในราชสำนัก พวกเขากลายเป็นช่างสร้างศาสนสถาน และจากศัตรูในสมรภูมิ พวกเขากลายเป็นผู้วางรากศรัทธาให้สยามในเชิงสัญลักษณ์และศิลป์ จากปราสาทเทพเจ้า สู่พระอารามหลวง ศิลปะขอมถือกำเนิดจากศาสนากับอำนาจ ในอาณาจักรขอมโบราณ ปราสาทหินทุกหลังถูกสร้างขึ้นเพื่อถวายแด่เทพสูงสุด เช่น พระศิวะ พระวิษณุ หรือพระโพธิสัตว์ ตัวปราสาทคือภูเขาพระสุเมรุ ที่เชื่อมโลกมนุษย์กับสวรรค์ และกษัตริย์ขอมคือสมุติเทพ ผู้มีสิทธิสร้างจักรวาลจำลองขึ้นบนผืนแผ่นดิน เมื่อสยามรับเอาช่างขอมเข้ามา ศิลปะแบบนี้จึงถูกปรับเปลี่ยน จากเทวสถานของเทพ กลายเป็นพุทธสถานของศรัทธา เราจึงเห็นองค์พระปรางแบบขอมในวัดไทย ที่เปลี่ยนหน้าที่จากที่ประดิษฐานเทวรูป มาเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ศิลปะขอมไม่ได้หายไป แต่วิวัฒน์เป็นพุทธศิลป์ไทยอย่างกลมกลืน ลพบุรี เมืองแห่งรอยต่อศิลป์ เมืองลพบุรีหรือละโว เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของศิลปะขอมในสยาม หลังอาณาจักรขอมเสื่อมอำนาจ เมืองนี้กลายเป็นเมืองลูกหลวงของสยาม และยังคงมีกลุ่มช่างขอมอาศัยอยู่ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุที่ลพบุรี คือภาพแทนที่ชัดเจนที่สุดของการผสมศิลป์ ปรางกลางเป็นขอมแท้แบบนครวัด มีหน้าบันลายเทวรูป ส่วนยอดด้านบน ถูกต่อเติมด้วยทรงระฆังแบบไทย รอบฐานมีลวดลายบัวคว่ำบัวหงายแบบสุโขทัย นี่คือสถาปัตยกรรมลูกผสม ที่บอกเล่าความร่วมมือระหว่างช่างขอมและไทย และเป็นต้นแบบของปรางในวัดไทยทั่วภาคกลาง งานช่าง วิญญาณของขอมในวัดไทย หากลองสังเกตวัดไทยเก่าๆ จะพบลายมือของช่างขอมอยู่ในทุกมุม ประตูโค้งแหลม โค้งบายน ลักษณะโค้งเข้าด้านในแบบประตูปราสาทนครธม หน้าบันประดับเทวดาและครุฑ มีการจัดองค์แบบขอม เน้นสมมาตรและการเคลื่อนไหว ฐานบัวปัดซ้อนหลายชั้น ใช้รองรับองค์เจดีย์หรือปราง เพื่อสื่อถึงชั้นฟ้าทั้งเจ็ด เสาเรียวแหลม ปลายหัวเสาเป็นบัวตูม มาจากคติบัวในศิลปะขอม ซึ่งหมายถึงการกำเนิดของสรรพสิ่ง แม้แต่เทคนิคการฉาบปูน การสลักปูนสด และการลงสีผง ก็สืบทอดจากช่างขอมที่เคยทำงานในวังและวัดอยุธยา
ศิลปะที่กลืนกันโดยไม่ต้องเอ่ยชื่อ สิ่งที่น่าสนใจคือ สยามไม่เคยลบศิลปะขอมออกจากวัฒนธรรมของตนเลย กลับรับมาแล้วเรียกมันว่าไทย วัดไชยวัฒนาราม สร้างในสมัยพระเจ้าปราสาททอง มีผังแบบนครวัดชัดเจน พระปรางกลางเปรียบเหมือนเขาพระสุเมรุ ล้อมรอบด้วยปรางบริวาร 8 องค์ แทนทวีปทั้ง 8 ในคติจักรวาล แต่วัดนี้สร้างขึ้นเพื่อถวายแด่พระพุทธเจ้า ไม่ใช่พระศิวะ นั่นคือการแปลงศิลปะสงครามและเทวะของขอม ให้กลายเป็นศิลป์แห่งศรัทธาของไทย ขอมอาจสร้างปราสาทเพื่อแสดงอำนาจของกษัตริย์ แต่สยามใช้ศิลปะนั้นเพื่อแสดงศรัทธาในธรรมะ นี่คือวิวัฒนาการที่งดงามที่สุดของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในภูมิภาค
จากลพบุรีสู่รัตนโกสินทร์ เมื่อศิลปะขอมหลอมรวมกับศิลปะไทยในยุคอยุธยา ลูกหลานช่างขอมหลายรุ่นยังคงสืบฝีมือมาจนถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้น หลักฐานในวัดพระเชตุพนหรือวัดโพ และวัดอรุณราชวราราม ยังปรากฏลวดลายเทวรูปและหน้าบันแบบขอมเจืออยู่ ปรางวัดอรุณโดยเฉพาะลวดลายรอบองค์เจดีย์ยังคงยึดโครงสร้างแบบขอม คือฐานซ้อน3ชั้นและบัวปัด เพียงเปลี่ยนวัสดุจากหินเป็นกระเบื้องเคลือบจีน สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่า ขอมไม่ได้หายไปจากสยาม แต่ยังคงอยู่ในทุกชั้นอิฐของวัดไทย จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์ ศิลปะที่สะท้อนความสัมพันธ์ของคน ศิลปะขอมในวัดไทยไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของรูปทรง แต่มันคือบทสนทนาระหว่างผู้แพ้กับผู้ชนะ ในวันที่สงครามจบลง คนที่ถือค้อนและสิวยังคงอยู่กับแผ่นดินใหม่ พวกเขาสร้างพระปรางเพื่อพระพุทธเจ้าแทนกษัตริย์ตนเก่า แต่ยังคงรักษาวิธีคิดและความเชื่อเรื่องจักรวาลที่สืบทอดมาจากแผ่นดินขอม ศิลปะขอมในวัดไทยจึงเป็นสัญลักษณ์ของการให้อภัย และการอยู่ร่วมกันเมื่อความศรัทธาเชื่อมใจของช่างขอมกับศิลปินไทย สิ่งที่เคยเป็นรอยแผลจากสงคราม กลับกลายเป็นรอยต่อของศิลปะที่งดงามที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทุกครั้งที่คุณยกมือไหว้องค์พระปราง หรือเดินชมลวดลายบัวบนฐานวัดไทย ขอให้จำไว้ว่า สิ่งที่คุณเห็นนั้นไม่ใช่ของไทยแท้เพียงอย่างเดียว แต่มันคือขอมในสยามที่ยังคงหายใจอยู่ในทุกเส้นสายและลายปูน ศิลปะขอมไม่ได้ถูกลืม
แต่ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของศิลปะไทยที่เราเคารพ เป็นหลักฐานของการผสมผสานอย่างสันติ ที่ไม่มีคำว่าผู้แพ้หรือผู้ชนะ มีเพียงผู้สร้างที่ฝากรอยมือไว้ในหินและศรัทธา ขอมกับการเมืองและสังคมสมัยอยุธยา ในแง่การเมือง ขอมเคยเป็นทั้งศัตรูและพันธมิตรของสยาม บางช่วงสยามส่งกองทัพไปตีเขมร บางช่วงกลับส่งเจ้าชายขอมมาเลี้ยงในราชสำนักเพื่อผูกไมตรี เชื้อสายขอมจำนวนมากได้รับราชการและแต่งงานกับคนไทย จนเกิดตระกูลไทยขอมที่มีบทบาททางการเมือง เช่นตระกูลที่ดูแลเมืองนครราชสีมาและลพบุรี ขณะเดียวกัน ชุมชนขอมยังเป็นแรงงานหลักในการสร้างกำแพง คลอง และวังหลวงในกรุงศรีอยุธยา แม้จะเป็นชนชั้นล่าง แต่ก็ขาดไม่ได้ในระบบเศรษฐกิจของเมืองหลวง
จากคนชายขอบสู่รากของวัฒนธรรมไทย เมื่อเวลาผ่านไป ศิลปะขอมกลายเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรานิยามว่า ศิลปะไทย ทั้งทรงปราง ลวดลายหิน และความเชื่อในเรื่องจักรวาลในพระพุทธศาสนา ล้วนมาจากรากขอม แม้ชาวขอมหลายพันคนจะถูกกลืนหายไปในคำว่าไทย แต่ในความเป็นจริง พวกเขาคือผู้วางอิฐก้อนแรกของวัด วัง และกำแพงเมืองที่เรายังเห็นอยู่ทุกวันนี้ เมืองพระนครศรีอยุธยาไม่ได้ถูกสร้างด้วยกำลังของกษัตริย์เพียงองค์เดียว แต่ด้วยเหงื่อของแรงงานนับไม่ถ้วน และหลายคนนั้นคือขอมในสยาม บทสรุป ชื่อที่เลือนหาย แต่ผลงานยังอยู่ในทุกอิฐของแผ่นดิน ในทุกเมืองใหญ่ของไทยล้วนมีร่องรอยของช่างขอม จากกำแพงอิฐเก่าในลพบุรี จากวัดหลวงในอยุธยา จากปราสาทหินในพิมาย พนมรุ้ง และสระกำแพงใหญ่ ทั้งหมดนี้คือผลงานของผู้คนที่ไม่มีชื่ออยู่ในประวัติศาสตร์ แต่ผลงานของพวกเขายังคงอยู่ เรื่องของเขมรในสยาม จึงไม่ใช่เรื่องของชาติที่แพ้หรือชนะ แต่คือเรื่องของคนที่ย้ายถิ่น แลกแรง แลกชีวิต เพื่อสร้างบ้านเมืองที่เรายืนอยู่ในวันนี้ และนี่คือ ย้อนสยาม เรื่องจริงจากอดีต เรื่องของเขมรในสยาม ชาวขอมผู้สร้างเมือง วัด และกำแพงกรุง อิฐทุกก้อนที่เราเดินผ่าน คือร่องรอยของมือพวกเขา แม้ชื่อจะเลือนหายไปในพงศาวดารแต่ศิลปะของพวกเขาได้กลายเป็นหัวใจของความเป็นไทย เรื่องจริงจากอดีตที่ยังคงอยู่ในปัจจุบัน